สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's Go Eat and Travel นะคะ ช่องของคนชอบกินและชอบเที่ยวจ้า แล้ววันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่หาดนาจอมเทียนชลบุรีจ้า ก่อนอื่นเราก็ต้องแวะไปเติมพลังกันก่อนจ้า ที่ร้านนี้เลยร้านเจ๊จิ๋วตะหลิวบิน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 ร้านเขาก็จะตั้งอยู่ที่บางทรายชลบุรี เมนูแรกก็คือข้าวผัดรวมทะเล เอ๊ะหรือทะเลรวม กั้งหมึกกุ้งกั้งหมึกกุ้ง
Wow.
ต่อด้วยหมึกกระเทียมราดข้าว
Wow.
กระเพราทะเลก็มา น้ำลายไหลกันละสิ เมนูนี้คือดีอ่ะ แนะนำเลยนะ แกงส้มก็มี แต่เมนูนี้แอบเปรี้ยวไปนิดนึงนะ ถ้าเติมหวานนิดเค็มหน่อยจะดีมากเลยอ่ะ วิจุ้งจุ้งจุ้งอิ่มแล้วเดินทางกันต่อเลย มาถึงที่พักเราแล้ว โรงแรม movenpick นาจอมเทียนพัทยาชลบุรี มิสแกรนด์ชลบุรีก็มาแก ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินตรงลิฟต์ ปะขึ้นไปดูห้องพักกัน ถึงชั้นที่เราพักแล้ว ปะเข้าห้องกัน ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดินเข้ามาทางซ้ายสุดของห้องก็จะเป็นห้องขับถ่าย ถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำโห มี rain shower ซะด้วย ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้าแล้วก็อ่างอาบน้ำ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเขามีอะไรให้เราใช้กันบ้าง นี้ก็จะเป็นสบู่ล้างมือ แล้วก็ผ้าซับมือ อันนี้ก็จะเป็นเจลอาบน้ำ แชมพู ครีมนวดผม บอดี้โลชั่น ส่วนนี้ก็จะเป็นแปรงสีฟัน เขามีให้ใช้2อัน แต่ขนแปรงแอบแข็งไปนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น cotton bud หมวกคลุมผม ถุงอเนกประสงค์ แล้วก็แก้วน้ำเขามีให้2ใบ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวเช็ดผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก ถัดมาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำของเขาก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ แต่ทำไมพอเราลงไปทำไมดูแคบอ่ะ ก็เธอมันตัวเท่าอ่างละสิคะคุณกุ้ง จะบอกว่าเปิดน้ำอุ่นๆเตรียมไว้แล้วก็ลงไปแช่โคตรฟินเลย ถัดมาก็จะเป็นตู้นี้ดูสิว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีที่เก็บรองเท้า อันนี้ก็น่าจะเป็นถุงส่งซักนะเดาเอา แล้วก็ไดร์เป่าผม ตู้เซฟ ไฟฉาย ส่วนตู้นี้ก็จะมีเตารีดร่มที่รองรีดรองเท้าแตะ ฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อคลุมแล้วก็ไม้แขวนเสื้อผ้า
Wow.
ตรงผนังก็จะเป็นเครื่องปรับอุณหภูมิ เดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นเตียงนอน เดินออกไปอีกนิดก็จะเป็นระเบียง
Wow.
เขามีชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งดูวิวแบบชิลๆด้วย กลับเข้าห้องกันดีกว่า มาที่มุมโต๊ะทำงาน อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์รายการเครื่องดื่มต่างๆ มีป้ายงดสูบบุหรี่ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีติดผนังแล้วก็โต๊ะมินิบาร์ มาดูมินิบาร์ซิว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเวเฟอร์ อมยิ้ม ถั่ว มันฝรั่ง ที่เปิดขวด อันนี้เป็นชาจัสมิน ต่อด้วยชา English Breakfast ด้านนี้ก็จะเป็นกาต้มน้ำ อันนี้ก็จะเป็นชุดแก้วและช้อน แล้วก็กระติกน้ำแข็ง ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของ ตู้ที่นี่เขาเยอะจริง โคตรเยอะเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นมินิ อันนี้ไม่รู้คืออะไรแต่พี่กุ้งใช้เป็นราวตากผ้า อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเรา จะบอกว่ามันนุ่มมากเลยอะ
Wow.
อันนี้ก็เป็นโต๊ะหัวเตียง อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่ใส่เครื่องประดับนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้กลมๆน่ารักดีอะไหนเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งสิ เราจองไว้2ห้อง เป็นห้องคอนเนคกัน ห้องนี้เป็นเตียง king size ในส่วนอื่นๆห้องก็คล้ายกันนะ แต่ห้องนู้นไม่มีกล่องอันนี้ อ๋อ มันคือกล่องใส่รีโมทนั่นเอง ตำแหน่งของห้องอาบน้ำก็คล้ายๆกันเนาะ
Wow.
4 โมงเย็นและได้เวลาไปทานบุฟเฟ่ช็อกโกแลตกันแล้วไปกันเลย ลงมาตรงชั้นล็อบบี้ห้องสยามแกรนด์บอลรูมจ้า แล้วก็ลุยกันเลย เริ่มต้นด้วยบราวนี่ ต่อด้วยมะม่วงหิมพานต์เคลือบดาร์กช็อกโกแลต แล้วตามด้วยมะม่วงหิมพานต์เคลือบไวท์ช็อกโกแลต และชิ้นนี้เป็นคอนเฟลกเคลือบดาร์กช็อกโกแลต อิ่มแล้วกลับห้องได้ ไปพักที่ห้องก่อนแล้วเตรียมตัวไปทานอาหารเย็นกัน ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ร้านนี้เขาจะเป็นร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในโรงแรม มีส่วนลดให้ 50% ด้วย ห้องอาหารเขาว่าสวยแล้วก็หรูมากๆเลยอะ แต่เราไม่ได้ทานนะ เราไปทานที่ฟู้ดคอร์ทโลตัสถูกกว่าเยอะเลยอะ พอเราทานอาหารเย็นเสร็จก็กลับมาที่โรงแรมแล้วก็ไปเดินเล่นชายหาดกัน ตอนกลางคืนน่ะทางโรงแรมก็ตกแต่งไฟก็ดูสวยไปอีกแบบนึงเลยอะ
Wow.
ทะเลสีดำมองไม่เห็นภัย เพลงพี่ลุลาก็มาซะงั้น เดินเล่นกันเหนื่อยละกลับห้องกันจ้า Good night เช้าวันที่2มาเดินเล่นยามเช้ากันจ้า สไลเดอร์ที่นี่ต้องสูง 130 เซนขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะจ๊ะ ที่นี่เขามีบริการเสื้อชูชีพให้ด้วยนะ อันนี้เป็นป้ายกฎกติกาต่างๆในการลงเล่นน้ำจ้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนน้ำของเด็กๆนะคะ รู้สึกว่าจะเปิดประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวสระน้ำแล้วก็วิวทะเล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามบอล ไปเดินเล่นที่ชายหาดกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีเรือแคนูแล้วก็เวฟบอร์ดให้บริการด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้มีเตียงนอนนอนเล่นริมชายหาดด้วย มันคือเตียงจริงจังเลยอะ ใครรู้บ้างว่าผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรอะตอบในคอมเมนต์หน่อยนะอยากรู้อะ บรรยากาศยามเช้านะหาดนาจอมเทียน หิวละไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องจองโต๊ะกันก่อน แล้วก็ลุยกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ ซุปมิโซะ แล้วก็ไก่เทริยากิ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูไข่ต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวก็มี น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกก็มา เบเกอรี่ตรงนี้ก็น่าทานมากๆเลยอะตรงนี้ก็จะเป็นพวกธัญพืชต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อและชีส มุมนี้ก็เป็นสลัดต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผลไม้สดๆ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโยเกิร์ต โอ้ไส้กรอกเยอะมากๆ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับเด็กๆ ขนมจีบซาลาเปาก็มา อยากจะกินนมอุ่นๆ แต่เครื่องดันมีปัญหาเศร้าจัง ส่วนมุมนี้คือมุมเครื่องดื่ม
ชาไทยเหรอคะ ชาไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะที่โรงเรียนมีค่ะ
อืม
ใส่น้ำแข็ง มันจะเย็นไหมอะ
เย็นค่ะเย็น
ไม่ใช่แบบเย็น
อ่าเรียบร้อยค่ะ
พี่กุ้งจะบอกว่าก่อนกดน้ำมาต้องขอน้ำแข็งจากพนักงานก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่เย็นจ้า มาเริ่มทานกันเลย จานที่1ข้าวต้มอันนี้ชอบกุนเชียงอร่อยมากเลยอะ จานที่2ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ดีนะ สดน้ำซุปร้อนๆโอ้ยชื่นใจเลยอะ จานที่3ขนมจีบซาลาเปา พี่กุ้งอะแอบชอบของเซเว่นมากกว่า จานที่4ข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่เทริกิแล้วก็ซุปมิโซะ จานนี้ก็ดีนะ ซุปดีแล้วก็ไก่ก็อร่อยด้วย จานที่5ปลาท่องโกะกับน้ำเต้าหู้อันนี้ก็ดี ได้ซดน้ำเต้าหู้ร้อนๆคือตื่นเลยอะ จานที่6ก็จะเป็นโยเกิร์ต กินอันนี้แล้วรู้สึกสุขภาพดีขึ้นเลยอะ จานที่7เบเกอรี่จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยอะ จานนี้แนะนำเลยนะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นเค้กแครอท ชิ้นนี้ก็จะเป็นขนมปังลูกเกดอร่อยมาก อันนี้น่าจะเป็นพายสับปะรด อันนี้โคตรอร่อยเลยอะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเข้าพักที่นี่นะคะ ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยจ้า ถ้าถูกใจคลิปนี้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเพื่อจะเตือนไม่ให้พลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย